อืมสวัสดีค่ะ ช่องของคุณแม่ทองฮวดเด้อค่ะเด้อ YouTube เด้อคันสิกดก็กดมากดค้นหา หมอลำทองฮวด บรมครู หมอลำกลอนเด้อค่ะเด้อ
สมัยเก่า
เออ สมัยเก่าหมอลำสมัยเก่า อันที่แล้วนั่นแบตมันเบิดบาดนี้ก็มาต่อเป็นตอนที่สามเอาเลยเนาะประวัติของคุณแม่ทองฮวดเราเริ่มดังแล้วเราเป็นจังไดก็ลองฟังเบิ่งเด้อค่ะเด้อแฟนๆ
เออ
เอาแม่เรารู้บาดนี้
เออ
ว่าไปล่ำกระเท่าหยังก่อน
เฒ่าบุญจันทร์
เอาบุญจันทร์เป็นจังไดบัดนี้
เป็นว่าเป็นหมอลำใหญ่ตัวกับหมอลำน้อยไปลำบุญบ้านสัมพันธ์
เออละ เออ เออ
เออชัยภูมิอืม
อืม
แล้วสัมพันธ์บ้านขัวน้อยบ้านหมอลำสุบินหมอลำสุบินนี่อยู่บ้านขัวน้อย
เออ
เอออันนี้บ้านสัมพันธ์เขาก็เลยจ้างบ้านแม่ไปไปก็ไปลำ
เขาจ้างเท่าใดล่ะ
บุญ สามเอ่อจ้างร้อยห้าสิบว่าผู้หนึ่ง
อ่า
เออเฒ่าบุญจันทร์ก็สาเออร้อยห้าสิบคือกัน
โอ้เอาแสดงว่าแม่นเขาจิหมอลำใหญ่หมอลำน้อยเขาก็ได้เท่ากันกับเขาตัว
อืม อืม อืมลำ
อ่ะเฮาเฮาได้ร้อยห้าสิบแล้วเฮาแจกอ่ะหมอแคนจั่งใด
เอาก็แจกอันก็ให้อันก็พี่ชายเจ้าของเป่าบ่
โอ้
เออแต่กี้ก็บ่ทันเอาผัวเมียก็บ่ทันได้แจกแล้วอยู่นำกันนี่ล่ะลุงหวนลุงเหลิมเนาะอืม
โอ้ โอ้ เออ เอา
อืมมีแต่พี่ชายเป่าให้อันนี้ก็ลำลำเลาก็เสียงน้อยๆเนาะเลาก็ลำดีดอกมันหั้นเสียงน้อยเขาก็ว่าโอ๊ยกูเสียดายเราเลี้ยงฟันทองเด้
อืม
บักห่ามึงเอ้ยกูเสียดายฟันทองมึงเด้กูจะแกะไปเลี้ยงให้ควายกูเด้เพิ่นว่า
เว้าต่อหน้านั่นน่ะ
เออ โอ๊ยก็ว่าอยู่หั้นสมัยแต่กี้ยังสินั่นเนาะ
แม
เฮ็ด่ไม้ขี้เกียจเป็นวงตีนเกียนเอาเอาไม้คันหลาเรานี่มัดกับสาดพันกันแล้วออกไปสักจึกตัวคันผู้ใดบ่ดีเอาสาดเหียนพันลงโยนลงน้ำสีร้องกูเด้อคนเดียวเจ้าชัยภูมิแหม้
โอ
เอาแม่มันไว้สิตัวเออ
พู้นติเดี๋ยวนี้ถึงขั้นพู้นติ้
เอ ยเออพูดแล้วสมัยแต่กี้เนาะ
แหมเขาเขาเป็นนักสดัมฟังคักเนาะจ้ะ
เออ เอ้ยเขาบ่คือซุมื้อนี้ดอกเออลำขึ้นโอ๊ยลำบุญหยังต้องถามกันเรื่องนั้นให้จบจั่งไปเรื่องอื่นเออลำบุญเฮ็ดบุญหาผี
เสียกำลังใจเด้คันได้ยินจั่งซี้
อืมว้ายก็จั่งซั้นก็เสียแล้วเนาะหน้าก็ลาพู้นแหล้ว
เออ
อืมมันก็กำลังใจลดพู้นแหล้ว
แล้ว
อ่าว่าอยู่เบิดคืนเอาอดสาสอดแจ้งสุดนั้นก็ได้
โอ้
พอจบงานนั้นมีงานมาต่ออีกเดียวบัด
โอ้
เออต่ออีกเขาจ้างผู้อื่นบัดนี้เขา
เขาบ่เอาเฒ่าเฒ่าบุญจันทร์
เออเขาว่าเขาเฒ่าบุญใจ
เออ
เขาเอาเฒ่าอิหยังน้อเฒ่าสมบ้านหางเลียงบ่เออไปพักบัดนี้เฒ่าหมอลำบุญมาบ้าน บ้านโพวันพี่นางบัดนี่พอลุงหวนที่ไปได้กับพี่นางบัดนี่
อืม
ก็เป็นหมอลำคือกันเพิ่นก็มาฟัง ก็ตื่นยามมื้อเช้าก็เพิ่นก็เลยรู้จักกับพี่เหลิมคุยกันนะเฮาอยู่หั้นอยู่นี่จั่งซี้นะ
อืม จ้ะ
ไปพักนำเฮาก็ได้คันมาเที่ยวลำไปพักบ้านเฮาพู้นน่ะเพิ่นมาเอาเมียอยู่บ้านโนนโพบ้านพี่นางบัดเอาพี่นางกวางก็ไปพักอยู่นำเพิ่นโอ้ยไปพักอะพอดีก็ได้รับงานหั้นงานนี้โอ๊ยโอ๊ยเสียงหยัง
ผมเพาะกินข้าวก็เว้าไปเลย
โอ๊ย เออไปพักอยู่หั้นก็ได้รับงานบ้านอีเมงโอ้ยได้หลายบ้านอยู่ดอกบ้านนี้ก็มาขึ้นค่าเจ้าของสองร้อยห้าสิบยังอยู่ตั้งว่าโอ้ปีสองปีพู้นแหล้วยังสองร้อยห้าสิบบ้านใดมาก็มาเอาเท่าใดข้อยว่าโอ้ย
ราคาขึ้นติ
ราคายังสองร้อยห้าสิบว่าบาทนี่ขึ้นค่าตัว
เออ ขึ้นค่าตัว
อืม
มีเริ่มมีชื่อเสียงแล้วเดะแม่นบ่
เออเออโอ้ยว่านี่มาย่างอยู่หั้นสองปีสามปีพู้นว่าจ้างยามใดแต่บ้านนั้นก็ยังได้เด้สองร้อยห้าสิบเพิ่นว่าเออปีนั้นโอ้เก็บเงินอย่างคัก
เก็บได้หลายบ่ล่ะแม่
ได้ห้าพันว่ะ
แม
เออ่ พี่กับน้องได้ห้าเออได้ห้าพัน
ได้หลายตัวนั้น อืม
ลำหั้นลำนี่โอ้ยว่าลำนำเลาะชัยภูมิบ้านอีเมงเออบ้านโนนทองแปะ
โนนทองไส
โนนทองแปะชัยภูมินั่นล่ะเออ
ว่าแต่โนนทองนี่
บ่เออลำอยู่บ้านเราบ้านบ้านพบทหาบ้านมันมุนเบิดแล้วบ้านเรากาบ้านอีเมงบ้านหมู่นี้เขตชัยภูมิให้ว่าบ้านขาวโนนแดงบ้าน
เออ มุนอุ้ยปุ้ย
อุดหูเลี้ยงมุนคือกันแล้วจักสองสามปีเนาะสองร้อยห้าสิบแหม
เออ
ยังอยู่หั่นแหมอืมตัว
จั่งใดค่อยขึ้นได้บัดนี้
โดนบัดนี้พอได้เงินมาบ้านเงินมาบ้านมาพากันมาพักบ้าน
ยามสิขึ้นนี่โสกันบ่
อ้าวสูนั่นเนาะเฮาเอาเงียบขึ้นเท่านั้นเท่านี้ไปจั่งซั้นแหล้วเนาะเออเฮาเอาเท่านั้นเปียงเขาก็ต่อคือกันศรัทธา
อืม เออ เออ
เออมาบ้านก็โอ้คนก็ดูถูกแม่
ดูถูกเฮ็ดหยัง
ดูถูกแต่ว่าซั่นลำได้ว่ากูคิดยาก
อืม เอ้าเขาเปิดเคียงหยังน้อบาดนี้น้อ
กู กูคิดยากกูสิได้ผ้าแยง้
โอ
เฮ็ดอั่น
สิได้หยุดก่อนแล้วเด้อบาดนี้เด้อ เสียงดังแล้วเด้อค่ะ
<laughs> มื้ออื่นมื้ออื่นเว้าต่อ
มื้ออื่นเว้าต่อนะค่ะเนาะ
เออเออเออ
เสียงดังแล้วค่ะขอบคุณหลายๆค่ะหวัดดีค่ะ
เออมื้ออื่นเว้าต่อชุดที่สาม
อ่า ชุดที่สามขอบคุณค่ะ
จบบ่จบง่ายดอกลำมาฮอดจนอายุเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามหลังมาค่อมไม่ค่อยได้เซาหลังค่อมเขายังมาจ้างอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่สามารถไปนั่งลำได้
เออ จ้า เออเดี๋ยว
<laughs> อยากอาย
เออมื้ออื่นต่อแล้วค่ะเด้อแฟน
เออ
แฟนคลับ
เออ
เออ สวัสดีค่ะ
เออเออ